โอ้โห
<laughs> เบาก่อนโก้เบาก่อน
โอ้โหสะ สะใจไม่ต้องเบาค่ะหมดแล้วค่ะในถ้วยอะค่ะราดจนหมดแล้วจ้ะ
<laughs>
ช่ำๆอุ้ยช่ำๆว่ะขนมตาลชอบมากค่ะขนมตาลเบาหวานทำหาแล้วพี่เขาบอก
เฮ้ย เฮ้ย ฝน
เฮ้ยเฮ้ย
ถั่วแดงอยู่ข้างใน
มีถั่วแดงข้างในหนูถึงถามไงว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะมีน้ำแข็งอย่างเดียวโอ้ยอยากกิน
รส
เลิศมากโอ้ยถ้าเป็นหนูนะหนูจะชอบกินเซงเซมอีจะเป็นแบบที่มันจะมีขนมข้าวเหนียวสามเหลี่ยมค่ะของโปรดหนูมันจะมีขนมข้าวเหนียวสามเหลี่ยมแล้วก็มีเผือก มีเผือกมีมันมีฟักทองเชื่อม แล้วก็ใส่น้ำกะทิแล้วก็ราดด้วยอันเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็น้ำนมข้นอร่อยชอบ น้ำลายไหลเลยอะ เมื่อก่อนเซงเซมอีคือไม่มีในห้างนะคะแต่ว่าตอนนี้เซงเซมอีเขาโด่งดังมากตอนนี้ได้อยู่ในห้างใหญ่ๆเยอะมาก
โทษนะอย่าว่าบูลลี่นะมันเป็นมันเป็นอาหารของคนต่างจังหวัดอ่ะพี่เกิดมาก็พี่ก็กินแยมโลนมฮอกไกโดอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนึงนะ แล้วเอ่อน้ำแข็งใสอะผ่านมาได้ไงตอนเนี้ยผ่านมาตอนไหน ถามก่อนว่าน้ำแข็งใสผ่านแยมโลกับฮอกไกโดมาตอนตอนไหนก่อนคะผ่านมาทางลัดเหรอหรือว่าหรือว่ากระโดดข้ามมาเลย
อันนี้ไม่รู้ว่าอาหารต่างจังหวัดเขากินยังไงก็เลยแบบลองดู
อ๋อลองชิมอันนี้คือครั้งแรก
ใช่อาหารต่างจังหวัด
อันนี้จริงๆไม่กินจริงๆไกลตัวมากคือน้ำแข็งนี่อีเลยน้ำแข็งเขียวอี
อืม
แบบไม่ชอบปกติเนี่ยพี่โก้จะไปแบบสายแบบว่าพวกแบบแยมโลพวกแบบ
ถ้ากินแบบ
มันญี่ปุ่น
ต่ำ ต่ำสุดก็จะเป็นบิงซู
อ่าบิงซูแต่พอดีด้วยความที่วันเนี้ยที่ร้านมันไม่มีบิงซูก็เลยตอนเนี้ยเป็นครั้งแรกของการกินน้ำแข็งใส
เรื่องใส
ก่อนหน้านี้ไม่ไม่เคยกินเลยก่อนหน้านี้
ไม่รู้ว่าไอ้เอ็มเยิ้มๆนี่คืออะไรก็สั่งเอาเพิ่มมาก็เราก็บอกเอ้ยมันหวานนมเหรอเราก็ไม่รู้
อ๋อ อ๋ออันอันนี้เรียกว่านมข้นหวาน อ่าแล้วก็ใส่ไป
อืม
แต่แต่เหมือนการใส่เหมือนจะรู้แล้วแหละดูแล้วอะไม่ไม่น่าไม่รู้หรอก ดูดูจากการใส่กับการกินน่าจะกินบ่อยแล้วอะอืมบ่อยแล้วแหละ อืมจะหมดแล้วด้วย อุ้ยนี่ถ้ามีแบบขนมปังนะขนมปังนิ่มๆนะแล้วให้มันจุ่มที่น้ำที่มันเป็นแบบที่มันเป็นเฮลบูบอยนะโอ้ยนุ่มๆนะแล้วก็กลืนแบบหนุบหนับหนุบหนับนะน้ำลายไหล แม่ ช่ำชองเรื่องขนมเขาให้บอกเถอะ และยิ่งใส่ขนมปังใช่ร้านเขาไม่มีขนมปังไงคะมันไม่ได้
อืม
feel แบบตะลงตลาดไงถ้าเราไปตลาดมันจะมีขนมปังแต่ว่าด้วยความที่ร้านเขาก็ไม่น่ามีหรอกเห็นภาพใช่ แค่ฟัง
เบาหวานล้วน
แค่ฟังก็จะ admit แล้วค่ะเออใช่โอเครู้เรื่อง พูดอีกอะถูกอีกใช่ไม่เป็นไรชีวิตคนเรามันก็ต้องแบบเออกินอะไรที่มันแบบอย่างนี้บ้างใช้ชีวิตให้มีความสุข
ๆคือ อันเนี้ยขนมหวานเนี่ยในรอบสามเดือน
ใช่
คือถามว่าเบาหวานล้วนๆ คุณรู้ไหมว่าพรุ่งนี้คุณมีชีวิตจริงหรือเปล่า
เออจริงถูก
คุณไม่รู้หรอกบางทีคืนนี้คุณนอนกว่าจะนอนตายคาที่นอนไปก็ได้เพราะฉะนั้น
เฮ้ยพูดถูก
อยากกินอะไรกิน แล้วไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้สำหรับเรามันมีจริงไหม
อืม ใช่ใช่ถูกถูก
บางคนนะฝนบอกจะทำวันนี้ดีที่สุด
จริงนะพี่โก๊ะเออว่ะ
พี่ไม่พี่ไม่ทำวันนี้ดีที่สุดเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ
จริงจริงจริง เออเออเอออ่ะถูกถูกถูกโอเคโอเค
อืม
ถูกถูกพูดอีกก็ถูกอีกใช่ใช่ใช่จริง
บางคนถามว่าโอ้เวลาว่างทำอะไร พี่ก็ตอบว่า เฮ้ยเวลาว่างกูไม่ทำเพราะว่าทำแล้วเดี๋ยวไม่ว่าง
ใช่ เออยังไม่
อืม
ใช่ใช่ถูกถูกถูก <laughs> มันเหมือนจะได้อะไรนะทุกคนแต่มันไม่ได้อะไรอ่ะ มันแบบ มันจะดีแล้ว
บางคนบอก กูไม่น่าเกิดมาถึงสี่ห้านะ
มันมันจะ เขาบอกว่าไม่น่าผ่านมาตรงนี้เลยอย่างเงี้ยนึกออกปะ ผมทำแบบนี้พี่โก้มาสิบปีตอนนี้หาที่นอนอยู่ครับเอ้าหาที่นอนอยู่เหรอพี่เขาบอก
หยอกหยอก
ใต้สะพานใต้สะพานสะพานแดดไม่แรงแล้วก็ร่มร่มด้วย
อืม
เออ สาระเยอะใช่
อืมสารแหน่เนี่ย
<laughs> ใช่ เออมาแล้วไปไหนไม่ได้เลยสองคนนี้ใช่ไปไหนไม่ได้หรอกจะไปไหนอะ เออไปไหนไม่ได้แล้ว
อร่อยไหมเพื่อนโกะอร่อยพี่
อืม
อืม
อร่อยแหละกินขนาดนี้ก็ต้องอร่อยแหละ
คุณรักเธอคนเดียวจริงหรือเปล่าให้กุหลาบมาด้วยขอบคุณครับ
ใต้สะพานเจ้าถิ่นเยอะหาสะพานว่างๆแล้ว สะพานที่มันไม่มีคนน่ะสะพานแบบสะพานใหม่ๆอ่ะที่ไม่ใช่สะพานที่มีเจ้าถิ่นดิแล้วก็เอาเสื่อไปปูแล้วก็นอนตรงนั้น
นี่แสดงว่า แสดงว่าเป็นแฟนตลกจากบอกพี่แมนเมืองไปไหน
เอ้ยมันเมืองเลี้ยงลูก มันเมืองเลี้ยงลูกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่เขาบอกว่าเอาไก่ไปไว้ชั้นสองแล้วเขากลับมาแล้วเขาบอกว่าไก่ผมรอดแล้วครับพี่กลับมาพูดกับหนูก่อนว่าพี่เอาไก่ไปทำอะไรไว้ชั้นสองพูดกับหนูก่อน เขากลับมาแล้วเมื่อกี้เขารีบมากเขาบอกว่าพี่ครับเดี๋ยวมาครับเอาไก่ไปชั้นสองแป๊บหนึ่งครับแล้วเนี่ยเขากลับมาแล้วมันยังไงคะเล่าหน่อยค่ะทำไมต้องเอาไก่ไปชั้นสองเกิดอะไรขึ้น
อืม อาการเป็นไงล่ะเล่าให้ฟังนี้
เล่าให้ฟังหน่อยพี่โดเรมอน ชื่อเขาคืออะไรรู้ป่ะ ผมเห็นโดเรมอนต่อยกับโนบิตะ <laughs> มันยังไงอะ
มึงเหวอมึงเหวอจริงๆมึงเหวอ
เอ้าพี่เขาบอกว่าบ้านน้ำท่วมพูดไปเล่น จริงปะเนี่ย
ว่าอะไร
บ้านน้ำท่วมเขาบอก
จังหวัดไหน
เอาไก่ขึ้นไปไว้ชั้นสองอยู่จังหวัดอะไรครับพี่โดเรมอน
จังหวัดอะไร
เอออะ เออแค่ชื่อยูทก็งงแล้วเห็นโดเรมอนต่อยกับโนบิตะวะหนูชอบมากเลยว่ะไอยูทที่แบบมีชื่อแบบเนี้ยคืออยากอ่านมากสนุกชอบ เขาต้องมีจินตนาการระดับหนึ่งอะที่เขาตั้งชื่อยุทธ
คุณตาต้าบอกพี่ผู้หญิงเขาชื่ออะไรชื่อน้องฝนตลกหกฉากครับ ลอง search ดูครับฝนตลกหกฉาก
อ้าวไปไหนแล้วอะไปเลี้ยงไก่แล้วอะไม่ตอบแล้วอะ เลี้ยงไก่แล้วเรียบร้อย ไปอยู่กับไก่ก่อน บอกเอาไก่ขึ้นไปบนชั้นสองเพราะบ้านน้ำท่วม แค่นั้นเลย คือมันก็จะมี แบบเขตที่มันตกอะเนาะพี่โกเนาะเหมือนเมื่อกี้ที่เราไปถ่ายรายการนะตกปล่อยๆใช่ไหมคะพี่โกแล้วพอขับกลับอะแดดออกแล้วไม่ตกละ
เหรอ
อืม แต่ก่อนมาคือตกอ๋ออยู่กทมครับอ๋ออยู่กทม
คุณก๊อฟ คุณก๊อฟถามว่าพี่ผู้ชายเขาชื่ออะไร ที่ไหนมีผู้ชายที่นี่ก็มีแต่ผู้หญิงค่ะ
เออมีแต่ผู้หญิงนะ
อืม คุณบ้าหรือเปล่า
พี่ เออโอ้ย พี่โกยังเล่นตลกหกฉากอยู่ไหมคะไม่ไม่มีหรอกค่ะรายการ พี่กุ้งต้องไปดูย้อนแล้วล่ะในแอปแดง ยกซดใช่ต้องยกซดอยู่แล้วจังหวะเนี้ย จังหวะเนี้ยคือช้อนไม่ทันแล้วอะจังหวะแบบอร่อยแล้วอะ พี่โก้สุดหล่อของผมใช่
ไปตัดแว่นนะ
<laughs> เขาชมหล่อก็ไม่ชอบอีกอะเราอะ
เอ่อ check out ครับ
เช็คเช็คค่ะเช็คไม่ใช่เช็คเอาท์ค่ะเช็คบิลค่ะเช็คบิล
อ้าวก็ check out เหมือนเช็คบิล check out เหมือนพวก check out คือต้องเช็คแล้วออก
โอ้ย ว่าจะปวด พี่โก้กินหน้าอร่อยใช่ อร่อยมากมิงกะลาบา
ไม่หมด
ไม่หมด
แค่นี้พอละไม่หมด
โอ้แถวบ้านเรียกหมดแล้วแหละ หมดแล้ว เหลือให้มันละลายติดติดชามหน่อยก็ได้เหลือเหลือไว้นิดหน่อย พี่โกพูดแล้ว check out ใช่ check out แล้วพี่โกจะกลับบ้านแล้วพี่โกจะ check out แล้ว บ้านอยู่ใต้ทางด่วนทีไรน้ำท่วมทุกทีอ้าวบ้านอยู่ใต้ทางด่วน เอาแล้วอย่าบอกนะว่าเอาไก่ไปไว้บนทางด่วนนะ เอา ปัดคีโท โอ้โห ไม่น่าเหลือแล้วแหละดูจากทรงอะถ้าจะกินขนาดเนี้ย เอฟ ซี ครับขอบคุณค่ะ
ร้อนนะได้น้ำแข็งใส่น้ำชา
พี่โกมันร้อนจริงว่ะหนูว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะสั่งเซงซิมอีมาแล้วหนูว่าหนูอยากกินแต่ที่บ้านยังมีขนมกล้วยอยู่ไงพี่โกซื้อขนมวุ้นมะพร้าววุ้นมะพร้าวเป็ดอะ มีวุ้นมะพร้าวอยู่เดี๋ยวอาจจะกลับไปกินวุ้นมะพร้าววุ้นมะพร้าวเป็ด
ก็ ใส่น้ำแข็งจะได้เย็น
วุ้นมะพร้าวใส่น้ำแข็ง คืออะไรอ่ะ มันจะอร่อยเหรอแล้วมีแต่วุ้นมะพร้าวกับตัวเป็ดอ่ะ
พี่ถามฝนมีคนเคยกินไหมล่ะ
ไม่มี
ทำไมเราไม่มีคนแรกของโลก
อ้าวจะต้องเป็นคนแรกของโลกให้ได้เลยอย่างงี้
ก็คือฝนก็ลองกินวุ้นมะพร้าวเนี้ย
อ่ะ
ใส่น้ำแข็งใสหรือราดนมมันก็
อ่า เออว่ะแปลกใหม่
มันไม่มีใครบัญญัติหรอกว่ามันอะไรห้ามกินกับอะไร
เออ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 ว่ะพูดพูดอีกกระถูก
ตอนเด็กพี่กินพี่กินลอดช่องกับพะแนงทำไมพี่ กินได้
พูดเหมือนเล่น แล้ว
พอเด็กวัดอะกิน
รวมกันเหรอในในขันอ๋อถ้าเป็นพระเข้าใจค่ะหนูหนูเคยเห็นพระอยู่พระใส่
เออ พระแล้วทำไมพระพระฉันได้พระตายไหมพระไม่ตาย
แต่มันไม่อร่อยอ่ะ
เรายึดติดไงเรายึดติด
อืม เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาวุ้นวุ้นมะพร้าวใส่น้ำน้ำแข็งให้มันจบๆไป
เออ
แล้วก็ราดน้ำแดงเออให้เหมือนพี่โกบอก จะได้เป็นแปลกใหม่ดีขนมแปลกใหม่โอ้ยพอแล้วมั้ง แล้วเมื่อกี้บอกว่าพอแล้วอูจะหมดแล้วนี่ พี่สมายขอบคุณครับ
หมดละน้ำแดงหมดแล้วความหวานหมดละ
พี่
พี่พี่คนสวยครับ พี่คนสวย
หุยถ้าเป็นหนูนะหนูหันมาก่อนคนแรกเลยอะ แบบอะไรคะอย่างนี้ก่อนเลยถ้าเรียกหนูคนสวยอะอะไรคะเงี้ย
พี่ครับหนูต้องไปเช็คตรงนู้นหรือว่าเช็คหนี
มา มาจากห้องพี่โกแล้วใช่ไหมคะโอเคได้ค่ะพี่สมัย
มีนมเหลือผมมีนมเหลือ
โอ๊ยยังไม่หมดอีกโอ๊ยตายแล้วพี่โก พี่โกพี่โกมันจะสุดมันจะสุดมากถ้าพี่โกเอาไอ้ก้อนเนี้ยไปใส่ในก้อนเมื่อกี้แล้วก็คลุก
นะ เนี่ยเหรอ
ใช่ โอ้โหอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโคตรอร่อยอ่ะใช่ปะ คือวิธีของหนูเวลากินของอร่อยอ่ะมันจะมีถ้วยอร่อยอยู่หนูก็จะเอาของอ่ะไปใส่ในถ้วยอร่อยแล้วก็คลุกให้หมดแล้วก็กิน แบบเนี้ย ใช่ แล้วมันจะไม่เหลือนมข้นเลยในถ้วยเล็กแล้วก็น้ำแข็งก็จะไม่เหลือทุกอย่างจะหมดจบ ใช่เมื่อกี้บอกว่าพอแต่กินหมดแล้ว
ครับ
อินซูลินต้องเข้าแล้วกินซะหิวตามเลยใช่ดีนะหนูกินข้าวแล้วอยู่ร้านอาหารเหมือนกันก็เลยไม่หิวแล้วทุกคนแต่หนูเชื่อว่าพี่ๆทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ก็คือน่าจะหิวข้าวน่าจะต้องสั่งข้าวแหละทุกคนสั่งข้าวเย็นเลยนะคะ สั่งข้าวเย็นให้มาจบๆไป เออสั่งข้าวเย็นก่อนไม่ต้องล้างถ้วยใช่เหลือน้ำแข็งก้อนเดียวล้างน้ำก็แก๊กก็แก๊กก็พอแล้ว
อืม
เออก็แก๊กก็แก๊กไม่ต้องใช้อะไรเยอะ เขาบอกกินหน้าเลี้ยงอะค่ะทุกคนกินยังไง
ได้
กินหน้าเลี้ยง
ขอบคุณนะครับสำหรับการกดหัวใจนะฮะ สั่งจริงจิมอีเหรอ
สั่งเซงเซมอีพี่โก้สั่งเลยวันนี้อร่อยตอนดึกๆสดชื่นเลยอ่ะมีถั่วแดงนะเซงเซมอีที่อร่อยเด็ดๆก็จะมีเต้าถึงเต้าถึงเย็น
ไว้
เย็นตัวเด็ด ไม่รู้จักเต้าถึง
เป็นของอาหาร มันเป็นบ้านบ้านนอกเขาทานกันอ่ะ
เต้าถึงเต้าถึงอร่อยรู้จักเต้าถึงไหมคะไม่รู้จัก อันแน่ไม่รู้จักเต้าถึงเอาด
จังหวัดอะไรเขากินกันอ่ะประเทศอะไรกินกันเดี๋ยว
ีๆเต้าถึงจะอยู่ย่านสุขุมวิทค่ะสุขุมวิทแถวบ้าน
เออถ้าถ้าตู่ไม่รู้จัก
เต้าถึง รู้พี่พี่สมัยบอกว่าเต้าถึงก็คือกินเต้าถึงเย็น
พี่เคยเอ่อ อะไรนะตอนที่ตอนที่พี่อยู่ฝรั่งเศสนี่เขามี
อันนึงหลวงพี่ขึ้นเครื่องไปเหรอทำไมเดียว แป๊บนึง
ใช่ไหมมันจะมีลูกลูกโยนนะ
แป๊บแป๊บไม่ใช่แล้วหลวงพี่ไม่น่าขึ้นเครื่องไปไม่ใช่แล้ว โคตรช็อต feel อ่ะ อ๋อมันงี้หนูรู้แล้ว
ย่อย
มันคล้ายมันคล้ายๆที่ตอนนั้นน่ะหนูไปแถวเอ่อพวกแบบ เอ่อนิวพวกพวกนิวซีแลนด์โซนโซนนั้นนะคะ
อ่า
จะมีเหมือนจัดงานลูกนิมิตนะคะที่นิวซีแลนด์
เออเออใช่ใช่
มันก็ พวกหิมะตกไงจะเป็น feel ลูกนิมิตอยู่
มันจะมี มันจะมีประมาณแบบเก้าวันเก้าคืนจัดแบบเป็น
ตรงกลาง ประมาณนั้นที่นิวซีแลนด์
เป็น festival ใช่ไหมเป็น festival
festival แล้วก็มีน้ำแข็งแบบว่าเป็นแบบคล้ายๆ snow ลงมา อะไรแบบนั้นค่ะทุกคน
น่าจะน่าจะที่เดียวกันเคยไปเคยไป
น่าจะ feel เดียวกันค่ะพอดีเกิดเมืองนอกค่ะธรรมดา
ใช่
ธรรมดามากก็เพิ่งแบบกลับมาเมืองไทยได้ไม่นานค่ะกลับมาได้สองวันเองเนาะเราจะใช้ชีวิตแบบยากหน่อยยาก
จริงจริงจริงอากาศยังไม่ค่อยชิน
ใช่ใช่มันจะร้อนอ่ะบางครั้งนี่คือต้องแบบ คือต้องเปิดแอร์บางครั้งต้องนอนข้างในช่องแอร์เลยนะคะเพราะว่ามันร้อนมาก
ร้อนร้อนเวอร์
ร้อนร้อนมากแบบทำใจไม่ได้แบบร้อน <laughs> หัวเราะอร่อยมากเออใช่ เฮ้ยมันเป็นอะไร
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยเวลากดไลค์แล้วมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ข้างๆอะน่ารักอะเป็นรูปอะไรอะดาวเหรอ
พี่จะลงไหนประเด็นพี่ลงไหนนะ
พี่โกขับรถมาใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อถ้าขับรถมา
ตอนแรกว่าจะ ตอนแรกว่าจะเดินมามันไกล
<laughs> ไม่น่าถามเลยว่ะ อ่ะกลับกลับยังไงก็กลับเถอะไป ไป เออ
เห็นคนเดียวเดินคนเดียวน้องคนเดียวไม่มีใคร
น้องฝนน่ารักเจอกันไม่รู้จักแต่น้องยิ้มให้เอ้าเหรอเคยเจอหนูด้วยเหรอคะพี่ซาซี เออต้องยิ้มให้อยู่แล้ว พี่ซาซีบอกเจอแล้วยิ้มให้
อ่า อันนี้โทษนะครับมีใครรู้จักมันคืออะไรอะครับอันนี้
อะไรคะ
ผึ้งเหรอครับ
อ๋อขนม รังผึ้งรังผึ้งอุ้ยอยากกินว่ะ
ผึ้งเหรอ อ๋ออันนี้อยู่ถึงกี่วันครับเนี่ย สวัสดีครับอันนี้อยู่ถึงกี่วันครับ
ไม่อยากกินอ่ะ อยากกินรังผึ้งอ่ะ
ถึงวันนี้อะไรนะ สิบห้าเหรอครับ
อุ้ย
เดี๋ยวนะไอ้ไอ้นี่มันคือตัวอะไรอะครับ
อีกสองวัน
ตัวแมงมันค่ะ
มันทานกันได้เหรอครับ
ได้สิมันอยู่ใต้ดิน
อ๋อเหรอ
ชิมค่ะชิมเลยค่ะ
โอ้ยมันกินได้เหรอครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ
พี่โก้ฉีดสเปรย์ก่อนฉีดสเปรย์
จักรจันทร์ทานเลย
อืมรสชาติมันดูแบบ ดูจุยซี่
นุ่มนูนค่ะที่รสสวนกินได้แล้วแมงกินละ อ่านี่
พอแล้วครับแมลงหนูกินไม่ค่อยได้เดี๋ยวแพ้ ไม่รู้ ไม่คิดว่ามันทานได้ ไอ้ตัวมันมีปีกอะฝนไม่น่าเชื่อเลยว่ามันทานได้แล้วดูรสชาติแบบน่า
มันมันหยุ่ยมันเห็นแล้วมันหยุ่ยมากไม่เอาเห็นแล้วมันหยุ่ยไม่เอาไม่เอาเห็นแล้วมันหยุ่ยมันแบบ
น่ารักอะ มันอยู่มากสวัสดีครับ
ทำใจไม่ได้หรอกเห็นแล้วมันหยุ่ยไม่อยากกินน้องเลยน้องน่ารักมากินน้องทำไม
ตัง อะไร เขาบอกว่ามันเป็นรังผึ้งอะฝนรังผึ้งแบบ
น้อง
อะไรหรอเราไม่รู้รังใหญ่เขาเรียกผึ้งรังเล็กเขาเรียกมิมใช่ไหม
ใช
มันเหมือนบ้าน่เราอะ ภาษาบ้านเราฝรั่งเศสเรียกมิมอะ
ตอบ ตอบเลยว่าใช่ รู้ได้ไงตอบเลยว่าใช่นั่นเลย อันเล็กๆอร่อยมากอันเล็กๆทาโรยเกลือนะอื้อหือน้ำลายไหล
ใช่ อื้อหือ
อยากจะกินเกลือเค็มๆนิดนึง จริงๆนะทุกคน
อุ้ยแมงมันเมื่อกี้รสชาติดีมากเลยแมงมันรสชาติดีมากเลยแมงมัน
น่าจะซื้อกลับมาซะหน่อยไม่น่าจะซื้อกลับมาซะหน่อยโถเรา <laughs> เราก็ไปชิมป้าตุนแล้วก็เดินออกมาเลยอะเราน่าจะซื้อซะหน่อย เออ
ไม่เป็นไรถามป้าแล้วป้าบอกว่าอยู่ถึงวันที่สิบห้าเดี๋ยวเราก็เออเราก็แบบ
มาใหม่
มาสิบห้าก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าใกล้บ้านเราแค่แบบ
เอ อ
ขับมอเตอร์ไซค์มาก็ได้เราจะเราไปกินแมงมัน
เออ
แมงมัน เราจะไปกินแมงมัน
เออโทษนะ โทษนะคะคายลิ้นได้ไหมคะ <laughs> อมลิ้นทำไมคะคายลิ้นก่อนค่ะ อุ้ยอยากกินเลยอะทำไงดีอะ
แมงมัน แมงมันดูแบบ
หนูอยากกินตั๊กแตนอะ
อร่อย มีตั๊กแตนก็มี
โอ้อยากกินตั๊กแตนชอบฉีดสเปรย์เนี่ย
แล้วก็มีไอ้ตัวอะไรนะครับที่มันเหมือนแบบ
ฉีดสเปรย์ได้ไหม
มันตัวแหลมๆที่มันเขาบอกว่าอยู่ตัวในไม้ไผ่อะผมก็ไม่ทราบ
อ๋อรถด่วนปะคะที่ที่นิวซีแลนด์บอกมันเป็นรถด่วน
มัน อุ้ย
ที่บ้านมีค่ะที่บ้านมี
บ้า ใช่
เพราะว่าเพราะว่าน้องเนี่ย
แล้วเมื่อกี้มีมันมีตัวอะไรด้วยที่แบบเขาบอกว่าตอนเด็กๆเขาใช้ไอ้ใบใบม่อน ใบม่อนอะไรนะใบอะไรเลี้ยงเขาเรียกตัวอะไรอะ
เออ ตัวอะไรคะตัวด้วงเหรอคะตัวด้วง
หมายอะหมาย
อ๋อตัวไหม
เขาที่เรียก หมายหมาย
<laughs> อ๋อหนอนไหมหนอนไหม
หมาย
อุ้ยแต่ไหมไม่ไหวว่าไหมมันครับ
ฝน เอากันนี้ก่อนน้องเพราะว่าพี่ต้องขับรถพี่เดี๋ยวกลัวบินบินแล้วแบบเดี๋ยวไปไลฟ์ใหม่ที่สวน
ได้พี่โก้ขับดีๆนะเพราะว่าห้านาที
มัน